สรุปดราม่าหวย 24 ล้านเป็นของ Big M หรือเจ้าของโรงงานเพชรกันแน่ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นะฮะเป็นวันที่หวยออกนะครับ หลายคนก็โพสต์ถูกหวยกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีพระเอกอยู่คนหนึ่งนะครับก็คือ Big M นะฮะก็โพสต์เหมือนกันนะครับก็โพสต์ภาพนี้ฮะเนี่ยฮะถูกรางวัลโอ้เนี่ยคือเกือบช็อกกลางเวทีนะครับกลางงานอีเวนต์เลยนะครับก็ถูก คือหลายคนก็เข้าใจว่าถูก 24 ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นกระแสจนแบบ Big M ต้องออกมาแก้ข่าวนะครับ ข่าวทุกสำนักลงหมดเลยว่า Big M ถูก 24 ล้าน จน Big M เนี่ยออกมาแก้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ถูก 24 ล้านเขาถูกแค่ใบเดียวนะครับ แล้วก็จะมา แถลงข่าวกับสื่อมวลชนตอนช่วงเสร็จคอนเสิร์ตนะครับ คืออย่างนี้ที่ Big M เนี่ยเขาได้ลอตเตอรี่ใบนี้มาเนี่ยเพราะว่าเขาไปซื้อเพชรกับเจ้าของโรงงานเพชรนะครับก็คือ PW Gems and Diamond นะครับก็คือพี่โอ๊ตนะครับซึ่งอพอไปซื้อเพชรเนี่ยพี่โอ๊ตแกก็จะแบบแจกลอตเตอรี่1ใบอะไรอย่างเงี้ยให้กับลูกค้านะครับแกก็แจกมาตลอดอยู่แล้ว ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเจอกับพี่โอ๊ตนะฮะตอนไป อีเวนต์หนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้แลก contact กันไว้นะครับ <laughs> แล้วผมก็เลยทักไปถามไงว่าเฮ้ยพี่สรุปมันเป็นยังไงคือตอนทักไปนี่คือตื่นเต้นมากนะฮะได้คุยกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมทักไปแสดงความยินดีก่อนนะพี่โอ๊ตโอ้ยินดีด้วยพี่คืออยากถามเรื่องที่มีดาราชายถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือ Big M เนี่ยแหละก็ถามว่าสรุปมันเป็นยังไงนะครับคือพี่โอ๊ตเนี่ยแกก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่ลูกค้ามาซื้อเพชรกับแกเนี่ยมาซื้อเครื่องประดับกับแกเนี่ยนะฮะแกก็จะแจกลอตเตอรี่นะครับก็จะแจกลอตเตอรี่เหมือนให้โชคกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนถูกเหมือนกัน แต่ว่าประเด็นก็คือ Big M เนี่ยถูกรางวัลที่1นะครับเราก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตนะครับพี่โอ๊ตเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มา 4 ใบนะครับซึ่งซื้อผ่านหงทองลอตเตอรี่คืออย่างนี้ก่อนพี่โอ๊ตบอกว่าพี่โอ๊ตไม่ได้ซื้อแค่หงทองลอตเตอรี่นะครับคือพี่โอ๊ตซื้อกับเป๋าตังด้วยซื้อกับกองสลากพัดนะครับแล้วก็พี่โอ๊ตเนี่ยก็มีหลายคนบอกเฮ้ยที่ถูกเพราะว่าแบบเป็นเพื่อนของเขาเรียกว่าอะไรแพลตฟอร์มลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับคือพี่โอ๊ตแกก็โพสต์มาว่าไม่ใช่นะครับแกเป็นทั้งเพื่อนแกเป็นทั้งลูกค้านะครับคือต้องเข้าใจแบบนี้ว่าแกเองเนี่ยงวดหนึ่งแกซื้อทีโหประมาณ 2,000 กว่าใบเลยนะ อย่างงวดนี้2,000 กว่าใบ คือถ้าไม่ถูกรางวัลที่ 1 ก็ขาดทุนนะครับ แล้วงวดนี้พี่โอ๊ตแกก็กว้านซื้อมาเยอะมากๆนะครับ คือรางวัลที่1เนี่ยมันมีทั้งหมด 4 ใบ เป็นของพี่โอ๊ตเนี่ยก็ 2 ใบนะครับ 12 ล้าน เป็นของ Big M 1 ใบ 6 ล้านนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นของลูกค้าที่มาซื้อเพชรกับร้านพี่โอ๊ตนะครับ แกก็แจกโชคแบบนี้นะฮะ สรุปแล้วนะครับ Big M เนี่ยถูก 1 ใบคือ 6 ล้าน แล้วก็อยู่กับพี่โอ๊ต2ใบ 12 ล้าน แล้วก็อีก 1 ใบเป็นของลูกค้าร้าน PW Gems and Diamond นะฮะ ก็คือเป็นร้านของพี่โอ๊ตนั่นเองนะครับ ก็ลองไปดูนะเนี่ยร้านแกนะครับ โอ้โห แจกโชคแบบนี้นะฮะยินดีกับพี่โอ๊ต Big M แล้วก็ลูกค้าของพี่โอ๊ตด้วยนะครับ